ล็อกรถกันใหญ่ไอ้สัตว์ล็อกรถกันใหญ่ไอ้สัตว์ล็อกรถกันใหญ่เลยนะไอ้สัตว์ สวัสดีครับประธานโทษ ได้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 ให้ให้
พี่โนเนีย
ว่าไง ประธานโทษโอ้โห ควักหัว ควักหัวเฮ้ย มันเด่นเดาเดาไงวะเดา เดาเดา
เอาท่าเมื่อกี้
บอส สวัสดีครับบอสประธานโทษ
โอ้ย
บอส บอสใส่หน้ากากบอสอยู่ว่า บอส บอส อาทิม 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 ทิม
ว่าว่าว่า
สายรายงานมาบอกว่ามีรถตำรวจอยู่หน้าเนื้อสามคันไม่ได้ล็อกด้วย ขโมยปะ
อยู่ตรงไหน
อยู่หน้าร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ล็อกรถด้วย ไปปะ
พลาดไม่ได้แล้ว
บอสเดี๋ยวผมขโมยรถตำรวจก่อนเจอกันเดี๋ยวมานะคะ
ครับเดี๋ยวสู่รอแถวนี้ละกัน
ครับ ไอ้ดาวโทรมาบอกว่ารถตำรวจ
กูนี่แหละ จะสืบต่อตามต่อ กับการที่ขโมย บอกเลยว่าคันไหนไม่ล็อกของ ล็อก นี้ก็ล็อก นี้ก็ล็อก อันนี้ก็ล็อกไอ้เหี้ยล็อกทุกคันเลย แต่นี่รถกู
นายยิงขออนุญาตใช้ปืนจริง
อันนี้ก็ล็อก นี้ก็ล็อก นี่ก็ล็อกไอ้เหี้ยมาทำไมวะเนี่ย ไม่กำลังจะหล่อที่เลย
อะไร
เอาเอาเอายิงกูทำไมนี่เอา เอากูโดนยิงเรื่องอะไร วัดเดือด วัด สู้เราหมอบหมอบตัวขับสับตัวโดดนั่นแน่ หักขวาเพื่อหวังแผลนี่โอ้เหี้ยแผลจริงๆ ยังไม่ทันได้ขึ้น เกือบโดนยิง ไม่เอาแล้วแผลนี้ ตังค์ไม่มีจ่าย เปิดเพลงก่อน
บอสเดี๋ยวผมขโมยรถตำรวจก่อนเจอกันเดี๋ยวมานะคะ
นี่นี่อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวรอแถวนี้ละกัน
ครับ ไอ้ดาวโทรมาบอกว่ารถตำรวจ อยู่หน้าร้านรถไอ้หน้าร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าสามคันคาดว่าจะไม่น่าไม่น่าล็อกไปไหมปัดทานโทษ ไม่รู้นะผมไปก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่ ไม่ห้ามมันหน่อยหรอ
ฮะ
ไม่ห้ามมันหน่อยหรอมันเป็นขบวนรถตำรวจนะ
ความสุขของคนอย่าไปห้ามมันดิ
ได้พี่ พี่บอกว่ามันคือความสุขหนูลองหนูจะไปลอง ได้ คือความสุขใช่ไหมได้ได้ได้พี่ได้ อ่ะเดสโก พี่บอกมันคือความสุข มึงช้า
นี่นี่นี่เจ้าพ่อเจ้าพ่อมาแล้วเจ้าพ่อมาแล้ว
พ่ออะไร อะไรอ่ะ
โอ้โหใจเสียเลย
อะไรอ่ะ
เสียแดง อ๋อเปล่าไม่มีอะไร
อืม
รักษาความสงบครับดูแลประชาชน
ใช่รปภครับตรงนี้ปลอดภัยผมต้องรักษา
ทำไมอ่ะ
มีคุณฮาเดสหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมหรอ
ไอ้ช้างไอ้ช้างแปลอีกคันหนึ่ง
คุณตำรวจมัน
ช้างหาคู่มาคน
ใครอ่ะไหนคุณตำรวจลงมาสิ คุณตำรวจลงมาหน่อย รู้ดีนะ รู้ดีจริงๆ
เอ่อเจอกันไหนเดีย
รู้ดีจริงๆอ่ะเอ้าคุณตำรวจ
ประดิษฐ์
เขาบอกว่าลงมาคุยกันหน่อยเอ๊ะ เอ้าอะไรวะน่ะ
เลยอย่าเพิ่งเลยเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยคุณฮาเดสแต่ไว้ไปคุยสอนอนะ
ทำไมอ่ะ
เออรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยนะ
เกิดอะไรขึ้นหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
น้องเดชแค่แบบไปจะจากคุยกับคุณตำรวจไม่ได้หรอ
เอากลัวเฉยเลยเมื่อกี้ยังมองหญิงอยู่เลย เอ้า ลุง
อะไรอ่ะ
ครับสวัสดีครับคุณฮาเดสครับ
งอนว่ะ
ครับไปไหนอ่ะ
คือแบบไม่ไว้ใจกันเลยอ่ะ เดททำอะไรผิดวะ เพราะนี่มันรถเดทอ่ะ
ไม่รู้อ่ะฟูเหลียแดงอ่ะ
เอ้า
พูดแค่นี้
แล้วมันแดงแล้วมันผิดตรงไหนก็เดทชอบสีแดงอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
มาอยู่สอนอหรอ
ไว้ใจว่ะโป่ง
กัดเรื่อยๆ
อดว่ะ แต่ไม่มีความสุขแล้วอ่ะไม่ได้ลงอ่ะ ยัดเยียดข้าวให้พี่พาก่อน โอ้ยตัวโยกเชีย
บอสเดี๋ยวผมไปขโมยรถตำรวจก่อนเจอกันเดี๋ยวมานะคะ
เนี่ยเนี่ยอะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวสูรอแถวนี้ละกัน
ครับ ไอ้ดาวโทรมาบอกว่ารถตำรวจ อยู่หน้าร้านรถไอ้หน้าร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าสามคันคาดว่าจะไม่น่าไม่น่าล็อกไปไหมปัดหาโทษ ไม่รู้นะผมไปก่อนแล้ว
นี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วเมืองแตกซะก่อน
ไปแล้ว
ไปไหนพี่หนูเนี่ย
ขโมยรถตำรวจประทานโทษไอ้เหี้ยรถใครวะคันนี้รถใครวะ
อ่ารถรถพี่ดาวฮะ
เย้ย ขอบคุณห้าสิบดวงนะครับประทานโทษ ล็อกปะวะ ไอ้เหี้ยทีมมาแล้วด้วย อะไรคือช็อกไปเลยประทานโทษโอ้ยขอบคุณดาวด้วยนะครับขอบคุณยี่สิบดวงด้วยครับประทานโทษ โอเคขึ้นรถแล้วมั้งขึ้นรถแล้วมั้ง ขึ้นแล้วมั้งอุ้ย อุ้ย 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 เยอะซะด้วย เยอะซะด้วย
ไปโมโมโม
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร
รักษาความสงบครับดูแลประชาชนช่วงนี้คนปล้นบ่อย
ดาวจากไหนก็บ่รู้ดาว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 
ไปเปลี่ยนรถประจำตำแหน่งเถอะ ไอ้ช้างไอ้ช้างแปลอีกคันหนึ่งหาคู่ไป ช้าง
ฮัลโหลค่ะ
ลงมาสิ ต้องลงมาหน่อย
ล็อกรถกันใหญ่ไอ้สัตว์ล็อกรถกันใหญ่ไอ้สัตว์ล็อกรถกันใหญ่เลยนะไอ้สัตว์ หาคืน ล็อกรถกันใหญ่เลยนะไอ้สัตว์ กูกลับมาแล้ว อันน่ะ ลงพักต้องลงเป็นไฟ หาคืนดาว ประทานโทษ ปนเสร็จก็ประทานโทษผมขโมยนะครับ ประทานโทษ <laughs>
Everything you know is in your mind.